สำคัญมากนะฮะ ทีมชาติไทยวันนี้แล้วจะลงเตะฟุตบอล FIFADay อุ่นเครื่องเจอกับอัฟกานิสถาน สองทุ่มไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐถ่ายทอดสดด้วย ก็แน่นอนว่ามันคือแมตช์ที่จะเป็นการเตรียมพร้อมก่อนลงเตะเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม ที่จะเจอกับทางศรีลังกาในช่วงวันอังคารหน้า มาวิเคราะห์ความพร้อมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมระหว่างไทยที่เจอกับอัฟกานิสถานในวันนี้ ไทยอันดับ เก้าสิบเจ็ด ของโลกคุมทัพโดยมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นล่าสุดเองเมื่อช่วงต้นปีก็เล่นฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมา นัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้เวียดนามในบ้านของเราเอง สองต่อสาม นะครับในรอบชิงชนะเลิศเกมที่ สอง ตัวหลักๆในทัวร์นาเมนต์นี้เอเชียนคัพรวมถึงแมตช์วันนี้ก็ได้มาเกือบครบนะ ขาดแค่ธีราทรบุญมาทันที่บาดเจ็บ รวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาที่เจ็บยาวไปแล้วกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ คนที่เรียกมาก่อนนี้ก็มีถอนตัวไป สอง คนก็คือเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์แล้วก็โชปังทิตาธรอักษรศรีที่บาดเจ็บทั้งคู่เลย แต่ว่าอิชิก็ตัดสินใจครับในการเรียกนักเตะเข้ามาแทนคืออิรฟานดอเลาะนะครับแล้วก็สันติภาพจันง่อม ซึ่งไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาติเลยอิชิก็บอกถึงเรื่องนี้นะครับผมไปถามอิชิมาเองเมื่อวานที่ผ่านมาในห้องแถลงข่าวอิชิบอกว่าก็ได้มีการไปดูฟอร์มเตะมา แล้วก็คิดว่าคนที่เรียกมาตอนนี้สามารถทดแทนเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงว่าการเจออัฟกานิสถาน ถ้าแบ็กซ้ายเรามีปัญหาอยู่จากแมตช์นี้นะครับ ก็ต้องมีการปรับด่วนเหมือนกัน เพราะว่าคู่แข่งอย่างอัฟกาก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าแบ็กซ้ายเรายังไม่ค่อยโดดเด่นเนี่ย ฉะนั้นในรายการต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเรื่องของการเรียกผู้เล่นแบ็กซ้ายธรรมชาติเหมือนกันนะครับ แต่ดูกันว่าจะเป็นยังไง คาดการณ์ตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับในแมตช์นี้นะครับ สิบเอ็ด ตัวแรกมีปฏิวัติคำไหมเป็นผู้รักษาประตูครับ แนวรับนิโคลัสเมโกซันยืนแบ็กขวา แบ็กซ้ายน่าจะเป็นอิราฟานดอลอที่ได้รับโอกาสนะครับ ก็มองว่าน่าถูกส่งลงเพราะอิราฟานก็เคยเล่นแบ็กซ้ายมาแล้วเซนเตอร์ฮาฟนะครับคงจะเป็นเอเลสดอลอกับโจทันเข็มดี ตรงกลางนะครับมีพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับรวมไปถึงทางวีเทพป้อมพันธ์ยืนตรงกลาง แนวรุกนะครับฝั่งขวาเป็นเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาฝั่งซ้ายเป็นเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ กลางรุกเป็นธนวัฒน์ ซึงจิตถาวรที่อาจจะสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยในเกมนี้นะครับส่วนกองหน้าเป็นพาติกกูสตาฟสันครับส่วนทีมชาติอัฟกานิสถานครับนำทัพมาโดยอัสมันโตเซฟกุนซือชาวอุซเบกิสถาน ก็เพิ่งเข้ามาคุมทีมได้ สอง เกมแต่ว่าผลงานไม่ดีช่วงหลังนะครับแพ้รวดเลยให้กับทั้งทางเนปาลแล้วก็ทาจิกิสถาน ย้อนไปในปีที่ผ่านมาพวกเขาชนะแค่เกมเดียวแต่การชนะนั่นคือการชนะทางอินเดียได้ในฟุตบอลโลก สองพัน ยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่า สาม เกมหลังสุดเนี่ยนะครับของอัฟกาพวกเขาแพ้รวดเลย นักเตะที่เรียกมาในชุดนี้ ยี่สิบสอง คนนะครับมาจากยุโรป สี่ คน แล้วก็อาเซียน สี่ คน รวมไปถึงนักเตะที่หลายๆคนเล่นอยู่ในเอเชียก็มีแล้วก็ในลีกของอัฟกานิสถานเองนะครับแกนหลักชุดนี้นะครับจับตาไปที่ โอ ไว อาร์ ซี ซี นายทวารจอมเก่าจากอาเดรียนาในลีกสวีเดนนะครับคนนี้เคยลงเฝ้าเสาเจอกับไทยมาแล้วในปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งเป็นเกมประเดิมสนามในนามทีมชาติของไอซี่ด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหย้อนไปเมื่อโอ้โหประมาณสักสิบปีก่อนเลยนะครับแผงหลังก็จะมีพวกอับดุลนาจิมไฮดารีจากวีวีคาเปลในลีกเนเธอร์แลนด์นะครับมีโทมัสซาฟารีคูเบกจากลีกแคนาดานะครับมี playmaker ตัวเก่งอย่างโอมิดโปเปาไซนะครับจากทางเปกันบารูอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีกองหน้าพวกฟาริสซาดับจากบายังคาร่าในลีกอินโดนีเซียมีโอมิดมูซาวีจากสลังงอในลีกมาเลเซียก็พร้อมที่จะลงลาตาข่ายเหมือนกันเจอกันคู่นี้ครั้งเดียวย้อนไป สาม กันยายน สองพันสิบห้า ไทยชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับนั่นคือยุคของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองที่คุมทัพอยู่นักเตะในตอนนั้นที่มีก็พวกเทียทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาสารัตอยู่เย็นทิสตองโดเกริทวีการมงคลทศไกรนะครับซึ่งสองประตูของเราเนี่ยมาจากทางจ่าเย็นแล้วก็เทพมุ้ย ที่ทำได้คนละหนึ่งประตูนะครับก็ถือว่าผ่านไปโหประมาณสักสิบปีแล้วเกือบเกือบสิบปีแล้วกันในการเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงผมก็มองว่าในเกมนี้เองเนี่ยไทยก็มีความได้เปรียบทางการเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ผู้เล่นที่ค่อนข้างจะฟูลทีมมากๆในมุมมองผมเองตอนนี้ไทยก็ยังดีกว่านะครับแล้วก็น่าใช้ในเกมเนี่ยเป็นการทดสอบแผนหรือวิธีการในการเล่นกับทางศรีลังกาได้นะครับเป็นอย่างดีเลยถ้าประตูแรกยิ่งมาเร็วเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่อิชิจะสามารถมีการ rotation นักเตะได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าในเกมนี้เปลี่ยนตัวได้หกคนนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงก็มองว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้สำหรับตำแหน่งตัวจริงที่ได้มีการลงมาในเกมนี้ก็ต้องดูกันโดยเฉพาะแผงกองกลางนะครับเจ้ากันธนวัฒน์ ซึงจิตถาวรจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนถ้าได้รับโอกาสลงสนามจริงๆฟันธงเกมนี้นะครับผมมองว่าไทยน่าจะชนะอัฟกาได้ไม่ยากเย็นมากนักคิดว่าน่าจะมี สามต่อศูนย์ นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยตลอดปีนี้เลยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกดหมายเลขสามสิบสองแล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐด้วยนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ